พี่รู้คำสั่งไหม
อะไรลูก
สเวตเตอร์คอกลมเกต
สวัสดีของผมไม่เกม
ห่างหายไปนานเลยเสื้อยืดสาวอวบไม่ได้รีวิวมานานหลายเดือน โอ้ยดูสีดิ เสื้อยืดแฟชั่นของคุณผู้หญิงนะคะรุ่นนี้ 2,900 บาทอุ้ย สวยๆเหมือนเดิมค่ะ เป็นงานเสื้อยืดผ้าบางเบาใส่สบายเหมาะกับซัมเมอร์นี้เป็นอย่างสูงเลยนะคะ กระสอบหนึ่งนะโอ้โห45 กิโลกรัมนะคะพี่ได้อยู่ที่เกือบเกือบ300ตัวเลยนะคะ อุ้ยป้ายยังห้อยอยู่เลยค่ะตัวนี้เห็นไหมบอกแล้วมันใหม่นะ พี่เจนนั่ง เพราะว่าเกือบ300ตัวนะคะพี่ๆรุ่นเนี้ย ขายง่ายนะเสื้อยืดนะคะ ไซส์กำลังดีนะคะ ดูดีป้ายห้อยอีกแล้วพี่เรื่องความสะอาดไม่ต้องพูดเยอะเลยคือเขาค่อนข้างที่จะสะอาดนะคะ แล้วเนื้อผ้าคือแบบไนกี้ตัวนี้เนื้อผ้าคือบางเบาใส่สบายนะคะต้นทุนคือถูกมากๆดูสิแล้วเป็นเสื้อยืดที่เป็นแฟชั่นนะคะทันสมัยนะคะไม่ใช่แบบโอ้ยเสื้อยืด ล้าสมัยนะแบบ เป็นเสื้อยืดที่ ใส่ได้ตลอดเลยนะคะแล้วก็ เนี่ยดูดิ ใส่ได้ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นนะคะจนถึงผู้ใหญ่เลยนะคะ น่ารักน่ารักเลยพี่ ใครเอากระสอบรีวิวพิมพ์มาอุ้ยดูดิป้ายห้อยคือมาหลายตัวแล้วนะพี่คือแบบเนี้ยคือยังไม่ได้ใช้อ่ะ ใหม่ๆเลยค่ะสีสดๆเลยค่ะ และที่สำคัญคือแบบ ผ้านิ่มบางเบาเนี่ยขอสัมผัสผ้าหน่อย เนี่ยพี่คือผ้าแบบสะอาดมากๆนะคะสีสด เหมาะกับซัมเมอร์ร้อนๆแบบนี้พี่จ๋าโอ้ยดูดิมัดย้อมตัวนี้สวยมากเนี่ย เห็นไหมบอกแล้วว่าแบบเด็กวัยรุ่นก็มีนะคะผู้ใหญ่ก็มีนะคะแบบสไตล์แบบใส่ได้หมดเลยนะคะ มีเสื้อกล้ามด้วย ปะปนมานะคะ เนี่ยเหมาะสำหรับขายในช่วงหน้าร้อนๆเนี่ยอากาศร้อนๆแบบนี้พี่จ๋าจัดไปได้เลยขายเท่าไหร่ก็ได้20 บาทก็ขายได้นะคะต้นทุนมันน่าจะไม่ถึง10 บาทเนาะ พี่จะขายตัวละ20 30ได้หมดนะคะงานรุ่นนี้งานสะอาดด้วยเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยค่ะ โอ้ย งานน่ารักนะคะงานน่ารัก ใครเคยขายอยู่นะคะจัดได้เลยรอบนี้เป็นงานป้ายธงเหลืองนะคะ 2,900 บาทเท่านั้น เนี่ยมีสกามบ้างนะคะโอ้ยแฟชั่นเลยอ่ะพี่ ซื้อไปกระสอบหนึ่งนะคะเกือบ300ตัวพี่เอาไปเทเอาไปกองคนแย่งกันได้เลยอ่ะ3 ตัว 100ยังขายได้เลยดูดิเนี่ยค่ะป้ายห้อยแบบยังไม่ได้ใช้เลยอย่างเงี้ยค่ะพี่ใหม่ๆเลยนะคะ อุ๊ยแถมเสื้อเด็กมาตัวนึง ขาสั้นรวมผ้าป้ายฟ้า อุ้ยผ้าดีอ่ะผ้าสะอาดมากนะคะ จำได้ป่ะเนี่ย ป้ายห้อยอีกละพี่ดู ใหม่ไม่ใหม่ไม่รู้ดูสิ คุ้มสุดๆนะคะใครเอาลูกรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาเดี๋ยวส่งให้ฟรีไป นะคะเหมือนเดิมใครจะรับกระสอบใหม่ยังมีอยู่ประมาณ10 กว่าลูกนะคะรุ่นนี้ ของเพิ่งลงใหม่นะคะใครจะสั่งได้เลยรับรองว่า คุ้มนะคะแล้วก็ขายได้สบายๆเนี่ยป้ายห้อยอีกแล้ว มองไม่เห็น เนี่ย คือหลายตัวที่ยังไม่ได้ใส่นะคะยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะคะ เหมือนงานโลสต็อกมาอะไรเงี้ยพี่นะคะ นี่ น่ารัก ผ้าคือดีเลยอะผ้าคือแบบนิ่มใส่สบายเลยนะคะ ใครไม่รู้จะขายอะไรมือใหม่เด็กวัยรุ่นนะคะขายได้เลย อุ้ยน่ารัก ไม่ต้องมีประสบการณ์ใดๆนะคะเอาไปกองขายได้เลยรุ่นนี้นะคะ ขายแบบ3 ตัว 100อย่างเงี้ยพี่ก็ได้แล้วนะ39 3 ตัว 100อย่างเงี้ยเนาะคือต้นทุนมันอยู่ที่ประมาณแบบ8 บาท9 บาท10 บาทไม่เกินเนี้ยค่ะพี่ แต่ใหม่เลยนะคะบอกก่อนเลยว่าใหม่นะคะแล้วก็สีสดนะคะงานสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะ โอ้ยน่ารักตัวนี้ป้ายห้อย มีโปโลบ้างนะคะมันเป็นรวมแฟชั่นนะคะพี่ เป็นมือสองนะแบบละตัวไม่ซ้ำกันนะคะคะกันมานะคะ แต่คือไซส์กำลังดีเลยค่ะ ไซส์คือขายง่ายเลยนะคะ เนี่ยมีเสื้อกงเสื้อกล้ามด้วยนะคะเหมาะมากที่จะเอาไปขายช่วงซัมเมอร์นะคะ ช่วงร้อนๆแบบนี้นะคะ ร้อนแรงร้อนแรง อุ้ยมีเสื้อ จิ๋วติดมาด้วย ยีนชายล้วนตอนนี้มีแต่แบรนด์ล้วนนะคะรีวายแรงเลอร์ โอ้ยน่ารัก ใครรับแจ้งได้เลยนะคะพี่ขาคุ้มมากเลย เนี่ยเสื้อยืด ใส่สบายสบายนะคะ มาแล้วจ้าคุณโจ๊กคุณโจ๊กขา รุ่นนี้ 2,900 ค่ะลูกค้าค่ะ ฮะ 2,900 นะคะแต่แบบว่าเกือบ 300 ตัวได้เนาะ45 กิโลนะคะ ที่รีวิวอยู่เป็นงานเสื้อยืดแฟชั่นค่ะ ไซส์จะอยู่ที่ประมาณ L XL 2XL นะคะลูกค้าอวบๆอะค่ะอวบๆอกก็จะอยู่ที่ประมาณ38 4ถึง40บวกนะคะ สาวอวบๆค่ะ แต่ส่วนมากมันเป็นผ้ายืดๆนะคะผ้ายืดผ้านิ่มอะค่ะ ใส่สบายๆนะคะ คาโก้ไม่มีเลยพี่โจ๊กโอ้ยอันนี้น่ารักจังเลย รับค่ะโอเคของพี่น้องฮาร์ดของเดี๋ยวโอนพร้อมกันเลยใช่ไหม ปักหมุดก่อน เนี่ยใส่ได้ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นนะคะไปจนถึงวัยผู้ใหญ่เลยคือพี่ซื้อไปกระสอบหนึ่งคือก็แบบเอาไปขายอย่างใครขายตลาดนัดอย่างเงี้ยตลาดนัดก็ลูกค้าส่วนมากก็เดินกันหมดอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นเด็กเด็กวัยรุ่นวัยกลางคนจนถึงผู้ใหญ่นะคะเดินตลาดนัดกันอยู่แล้วเนาะเอาไปขายกันได้พี่ <laughs> สวัสดีค่ะพี่เฉลิมพลพี่เฉลิมพลส่งวันนี้นะ เนี่ยดูดิป้ายห้อยอีกแล้ว ผ้าสะอาดจริงๆพี่คือแบบ ไม่รู้จะบอกยังไงอะ ว่ามันคุ้มกับแบบ ราคา ไม่คุ้มกับราคาหรอกคุ้มเกินราคานะคะสำหรับ งานที่แบบต้นทุนถูกๆแบบนี้แล้วได้ผ้าสะอาดแบบนี้อะ น่ารัก แล้วแบบเป็นแฟชั่นด้วยนะ โอ้ยน่ารักเห็นปะตัวนี้เป็นปาดไหล่ ใครอยากสั่ง รวมยอดให้หน่อยได้เลยค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูให้ น้องแคร์รวมยอดให้แป๊บเดียว ใครอยากได้รุ่นนี้นะคะ 2,900 สั่งได้นะคะ มีอยู่10กว่าลูกเอง ใช่ค่ะจัดส่งวันนี้เลยค่ะ เบนซ์ใส่กางเกงสวยใช่กางเกงสวยมากเลยซื้อมาจากไอ้นี่ต่างประเทศ <laughs>
ซื้อมาจากร้านไอ้นี่ไง
พี่โจ๊กพี่โจ๊ก
จารชนไง
เออซื้อมาจากนู่นอ่ะ
เขาลอกขายมา
เออโดนเขาหลอกมา <laughs> โอ้ยตัวนี้น่ารัก พี่ดูดิป้ายห้อยอีกแล้วตัวนี้เป็นงานของ Roxy นะ อะไรหยิบมาให้พี่หน่อย เป็นแบรนด์ห้างนะคะ Roxy ลองเดินเข้าไปในห้างดูนะคะแพงเช่นกันนะแบรนด์นี้ดูดิพี่ป้ายยังอยู่เลยเนี่ย Roxy นะ งานดีค่ะงานดีได้ไปรับรองว่าชอบนะคะส่วนมากลูกค้าหนูอะที่สั่งเป็นลูกค้าประจำนั้นเลยสั่งงานนี้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยขายก็แบบอาจจะแบบอุ๊ย ยังไม่เคยเห็นงานเนาะไม่เคยสัมผัสนะคะแต่ใครที่เคยลองแล้วส่วนมากสั่งซ้ำนะคะ สั่งซ้ำตลอดเลยอย่างงานตัวเนี้ยก็เป็นทอมมี่ เนี่ยนะเป็นงานเป็นแบรนด์ของทอมมี่นะคะ บางตัวคือเป็นแบรนด์ดังแบรนด์ห้างอะไรอย่างงี้เนาะลูกค้าใครมีแบบอุ้ย ความรู้นะคะดูแบรนด์เป็นอย่างเงี้ยแยกขายได้อีกนะคะคัดหัวผ้าขายได้อีกนะคะ ฝากร้านด้วยพูดดีๆนะเอ้ยฝากร้านจะสามัญชน
จารชนอีก
<laughs> ฝากเก่งเราอะ แล้วก็สอบนี้ค่ะน้องฮาร์ดแม่ลูกเกด
โจว่า โอ้พี่โจว่าอะไร
เดี๋ยวรวมยอดในแชทให้ค่ะรวมของเก่าให้นะคะ
ค่าโฆษณาตัวหนึ่งนะนั่นน่ะ พี่โจบอกว่าอะไร
ฝากร้านฝากร้าน เนี่ยดูดิพี่กระสอบหนึ่งพี่ซื้อ2,900อ่ะ แล้วพี่แบบได้ผ้าเยอะขนาดเนี้ยค่ะพี่ขา พี่ลงทุน 2,900แต่ได้เสื้อผ้าคือแบบ เกือบ300ตัว ซื้อไปแจกได้เลยพี่ไปทำบุญไปบริจาคเนาะเพราะผ้าเขาดีมากนะคะแล้วก็ค่อนข้างใหม่สะอาดเลยนะคะลูกค้าขา จะเอาไปขายเป็นโปรเปิดร้านใหม่อุ้ยดีเลยคุณพี่ดีเลยค่ะผ้าดีนะคะ เอาไปขายได้เลยสบายๆ กำไรนะคะแน่นอนนะคะ งานนี้นะเป็นงานที่ขายง่ายอะพี่ขายได้ตลอดบอกเลยเสื้อยืดนะคะใครๆก็ใส่นะคะ ใครๆก็แบบต้องมีเสื้อยืดนะคะ อุ้ยผ้ามุ้งนะน่ะ ผ้ามุ้งผ้ามุ้ง
สวยด้วยนะ
ผ้าบางใส่สบาย ได้ไปคือแบบเลือกใส่เองก่อนอะ <laughs> ผ้าดีจริงๆ สวยทุกลูกถูกใจทุกกระสอบแหม อวยเก่งหนีป้ายห้อยอีกแล้ว รีวิวใช้เวลานานพอสมควรพี่ขาเพราะว่าจำนวนตัวค่อนข้างเยอะนะคะเราอยากให้ลูกค้าเห็นว่าทั้งกระสอบเนี่ยงานมันจะออกมาประมาณไหนนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากได้ไปลองขายนะคะพี่สั่งกระสอบใหม่กันได้เลยนะคะงานก็จะประมาณนี้แหละนะคะ อุ้ยน่ารักจังเลยตอนนี้
ไปไหนแล้วพี่โจ๊กสั่งมาช่วงยีนอ่ะสั่งช่วงยีนไปไหนแล้ว
หลับแล้ว
หลับแล้ว
อากาศก็คือร้อนแบบนี้นะคะ โอ้ดูดิป้ายห้อยเยอะนะพี่เนี่ย ป้ายห้อยคือว่ายังไม่ได้ใช้นะคะ
เปิดยังไงวะ
เนี่ย คุณน้องฮาร์ดคุณแม่ลูกเกดทัก inbox หน่อยนะคะทักเข้าไปในข้อความหน่อยค่ะ แอดมิน จะรวมยอดให้นะคะ วันนี้ก็ยังส่งของปกตินะคะใครจะสั่งสินค้าสั่งได้เลยนะคะ
ดูอย่างเดียว
มันมีเสื้อกล้ามปนมาด้วยนะเนี่ย ใส่สบายๆเลยนะพี่ร้อนๆแบบนี้ขายดี
สวยนะ
เออ จะบอกนะเขาขอขึ้นราคาอีกอะ เป็นลูกละ250มั้ง ขึ้นราคาทุกอย่างเลยตอนนี้ทักแล้วโอเคค่ะ อ้าวไม่ต้องแย่งกัน <laughs> พี่ๆคนไหนอยากได้นะคะสั่งได้นะราคาคือดีดีนะคะ 2,900 บาทนะคะ รับรองว่าได้ของไปแล้วต้องแบบ ถูกใจนะคะคุ้มค่านะคะ
ไม่รู้
เขาโทรอยู่ไงเนี่ยเขายังไม่วางไง
ว่าไงพี่
มีตัวจิ๋วติดมา
ขึ้นเป็นเท่าไหร่
ฮะ
ของละ350
อุ้ยทำไมแพงจังบอกมาส่งทุกครั้ง200เอง ส่งอยู่200ทุกวันเลย บ้าเนี่ย
ฮัลโหลครับพี่ โอ้ทำไมขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ ครับผม เสื้อผ้าล่มป้ายเขียวให้น้องหน่อยลูกหนึ่ง อุ้ยอันนี้มาเวล
กินน้ำมา ไม่ เออผมเคยไปส่งกับพี่อยู่ อ่า
พี่เชื่อป่ะตอนเนี้ย ทุกอย่างขึ้นราคาหมดเคยไปส่งของให้ลูกค้ารถตู้อะ
เดี๋ยวผมโทรกลับไปหา
ลูกละ200อะตอนเนี้ยขึ้นเป็นลูกละ350
โอเคครับ
ค่าส่งนะขึ้นมา150 บาท ทุกอย่างขึ้นราคา
ขึ้นมาลูกละ 300อันลูกละสาม
รอบที่แล้วขึ้นพี่แซม250รอบนี้มา350กูเป็นลมก่อนเลย
300
บ้าบอ ขึ้นอย่างเดียวเลย
พี่ค่าส่งตอนนี้ขึ้นมาลูกละ300เลยเหรอ
ช่วงนี้อะไรก็ขึ้นราคาอะไรก็ขึ้นราคานะคะพี่ขาสู้ๆกันนะคะ <laughs> หนูไม่ได้ขึ้น บางอย่างหนูที่หนูขึ้นราคาเพราะว่าราคามันขึ้นมาจากต้นทางนะคะไม่ได้ขึ้นกันเองนะ
ฮัลโหลพี่ถ้าค่าส่งเขาขึ้นมาลูกละ300
เนี่ย ค่าส่งรถตู้ลูกค้ายังขึ้นมาเลยอะ
เขาบอกว่าปกติ ไม่มัน ไม่รู้ว่าเพิ่มเท่าไหร่มันบอกว่าลูกละ300อะพี่
ก็300ไง ลูกละ100
ปกติมันบอกว่าถ้ามาลูกเดียว
ใครอยากสั่งสั่งได้เลยนะคะลูกค้า
อ๋อถ้างั้นก็ได้พี่ อ่ามันเนี่ยครับ ครับครับครับพี่ โอเคขอบคุณมากครับพี่
งานก็ประมาณนี้นะคะ กระสอบใหม่ก็คล้ายๆกัน
ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว โอเคส่ง
เนี่ยป้ายหงป้ายห้อยมีอุ้ยเอาไปเทขายกันแบบ
ได้ได้
มันๆเลยพี่ซื้อไปกระสอบหนึ่งนะคะ
อะไรนะครับใช่ใช่พี่
29
34ครับ ครับ
บางคนนะซื้อไป2 กระสอบ3 กระสอบนะคะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไปขายตามงานประจำปีงานอะไรเมื่อก่อนอะที่แบบมีคนเดินเยอะๆอะพี่โอ้โหขายมันเลยอะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เขางดจัดงานอะเนาะเราก็ซื้อไปทีละกระสอบก็ได้นะคะ เอาไปขายตลาดได้เนาะ เขาไม่ได้สั่งปิดตลาดอะเนาะยังขายกันได้นะคะ
โอ้ 300เดี๋ยวพี่โอนมาเพิ่มให้300บอกพี่ยอดว่าอะไร
ให้พี่ยอดจ่ายไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอา ยกกระสอบค่ะคุณพี่โซดากับชาเย็นนะ ยกกระสอบค่ะ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ขากระสอบหนึ่งนะคะจำนวนตัวคือเกือบเกือบ300ตัวเลยนะคะ
โอนเข้าบริษัทเลยนะ
อะไรอะ
300
มึงโอนบัญชีค่ารถอะโอนบัญชีกรุงศรี มันไม่มี อะไร
ฮัลโหลครับพี่ยอด
ราคานั้นหรอก300 บาท <laughs>
ฮัลโหลครับ พี่ยอดจ่ายไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยมาเอาที่นี่พี่
ทุกคนขาใครชอบสั่งมาเลยเด้อไม่ต้องรีรอนะคะ ขายได้ตลอดอยู่แล้ว
ครับ
ช่วยน้องหน่อยช่วยน้องยกหน่อย
ใส่รูปเลยโอเค
อุ้ยตัวนี้ลายเสือน่ารักจังเลย ใครไม่รู้จะขายอะไรนี่ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่น่าขายนะคะสำหรับ ผู้หญิงเนาะ สาวๆนะคะ ใครอยู่บ้านว่างๆไม่มีงานทำอยากหารายได้เสริมลองเอาไปขายดูได้นะคะ
ไม่มี
ลงทุนไม่เยอะพี่
ไอ้กรุงศรี มีแต่กสิกร
พี่เขามี พี่เขาอ่ะมีส่งไปให้ในแชทพี่เขาแล้ว เออให้น้องนั่งก่อนแล้วค่อยเอาขึ้นรถเออ
โอนไปธนาคารกรุงศรีได้เลยครับพี่มันมีเลขบัญชี
จ่ายแล้วค่ะ หืมถ้ายกเองได้นี่ไปยกแล้วเนี่ย <laughs> หมายถึงไงช่วยน้องยกไง <coughs> โอ้ย เบื่อยังพี่นานเหลือเกิน มันเยอะอ่ะจำนวนตัวมันเยอะนะคะแล้วหนูอยากให้ดูทุกตัวไงเรื่องของเรื่องอ่ะ พี่เสียเวลาดูนิดนึงนะคะจะได้ตัดสินใจถูก จ๋า เอารุ่นไหนคะ2 ลูกไหม โอเคค่ะเอาเสื้อสาวอวบป้ายโลก2 ลูก ตัวสุดท้ายจัดไปอ่ะ Adidas มา โอ้ยจะเป็นลม ร้อนแรง ทุกคนแคปหน้าจอนะคะเสื้อยืดสาวอวบนะคะ Lady Mix T-shirt Oversize นะคะ อวบๆนะคะรุ่นนี้ขายดิบขายดีนะคะผ้าสวยคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะคะใครอยากสั่งแคปหน้าจอทักแชทค่ะ 2,900 บาทค่ะขอบคุณค่ะ